ทุกท่านกันด้วยครับอยู่ช่องครอบครัวนาย TV วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีทำไม่ใช่วิธีสร้างกลุ่มนะครับผมเออไว้สร้างกลุ่มเออกลุ่มกลุ่ม Line นั่นแหละเออวิธีแรกครับให้คุณครับกดไปที่หน้าหลักเออหน้าหลักนี่หน้าหลัก กดมาครับไปที่หน้าหลัก จากนั้นไปที่กดตรงนี้นะนี่ไปที่นี่ครับอ่าเลือกคนที่อยากจะมาอยู่ในกลุ่มเรานะครับผมก็เลือกไปวันนี้ผมสาธิตนะผมเลือกพอตัวเองชื่อกลุ่มครับชื่ออะไรก็ได้นะครับแล้วแต่คุณนะครับผมชื่อนี้แล้วกันอ่าโอเคกดออกไปที่แชทเข้าไปที่กลุ่มของเรานะครับผมจากนั้นนะครับโอเคเสร็จแล้วแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณอยากจะออกจากกลุ่มตัวเองให้คุณกดไปที่ปุ่มนี้นี่กดออกเนี่ยออกเรียบโอเคตอนนี้มีแต่วันนี้มีเท่านี้ครับผมเอ็นดีมันก็มากันจ้าไปไปไปชิวๆสวัสดีครับสวัสดีค่ะ